สวัสดีค่ะ พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่ง วันฝนตก ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เมืองออกแลนด์ค่ะ ดูท้องฟ้า เมฆกำลังลอยปกคลุม แต่ว่าจริงๆ แล้วตกทั้งคืนแล้วค่ะ แต่ตกไม่หนักนะคะ ตกปรอยๆ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกทั้งวัน ก็ประมาณว่าตกปรอยๆ ตกหยุดตกตกหยุดหยุดค่ะ พอได้พื้นดินชุ่มฉ่ำเนาะ ต้นไม้สดชื่น คนก็สดชื่นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันดอกอิหยังบ่รู้คือกัน ปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง กำลังออกดอก มีทั้งดอกทั้งหมากผสมกัน สีชมพูอ่อน ดอกคล้ายๆ ต้นชบาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ โอเคค่ะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้เวลา 8 โมง 10 นาทีค่ะ เด็กๆ กำลังเริ่มไปโรงเรียนนะคะ ลูกชายก็อยู่ในครัวก็กำลังทำอาหารอยู่ วันนี้วันพฤหัสเนาะ มองออกไปจะเห็นถังขยะจ้า วันนี้เขาจะมาเก็บขยะนะคะ วันพฤหัสค่ะ ในซอยของพวกเราจ้ะ ก็จะมีขยะเต็มตามซอยเต็มไปหมดนะคะ เขาก็เก็บเป็นโซนๆ จ้า วันศุกร์ก็อีกซอยหนึ่ง แล้วก็วันจันทร์ก็อีกซอยหนึ่ง แต่เขาไม่ทำงานวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ก็ไม่ทำ ต้องเลื่อนไปค่ะ ถ้าอาทิตย์ไหน ช่วงเดือนไหนมีนักขัตฤกษ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเก็บวันศุกร์ไง วันศุกร์ก็จะไม่เก็บ จะกลายเป็นวันจันทร์แทนนะคะ ก็จะไปทบให้นะ ทบให้ โอเค ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ ถ่ายบรรยากาศ พยากรณ์อากาศเมืองออกแลนด์ให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ต้นพาล์มหน้าบ้านเราค่ะ แล้วก็ข้างหน้าต้นพาล์มเป็นต้นยากะทิพย์ วันนี้จะพาตาไปหาหมอนะคะ วันนี้ก็ขับรถไป โอเคค่ะ บ๊ายบาย